เฮ้อไอ้โง่ จะบอกอะไรให้นะว่าฉันสามารถน็อกพวกนายได้ถึง หนึ่งพัน คนเลย เฮ้ เย่ รู้สึกว่านายจะเป็นแฟนตัวยงของคนขายตั๋วเลยนะ ฮะ แกอีกแล้วงั้นเหรอ คราวนี้เกิดอะไรขึ้นอีก ฉันมีเพื่อนหลายคนก็จริง แต่ฉันไม่เคยมีเพื่อนเป็นคนขายตั๋วเลยนะเฮ้ย แกต้องการที่จะซื้อตั๋วสำหรับการแข่งขันร้องเพลงใช่หรือเปล่าล่ะ รู้หรือเปล่าล่ะว่ามีคนบางคนน่ะ สมรู้ร่วมคิดเก็งกำไรแล้วปล่อยขายในราคาที่สูง หรือว่าแกอยากให้ฉันช่วยในการจัดการหรือเปล่าล่ะ เฮ้ ไปหาคนมาจัดการเดี๋ยวนี้ แล้วก็จับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องมาด้วย การประกวดร้องเพลงเป็นหนทางสู่ดาราซึ่งมันดึงดูดความสนใจของเมดิสัน และก็อย่าบังอาจนำความอัปยศมาสู่บริษัทของเรา หรือว่าในตอนนี้แกจะเบื่อชีวิตแล้ว ผมขอโทษครับ คุณเย่พวกเราจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว ทุกคนไปทำงานที่แอฟริกาเป็นเวลาหนึ่งปี ไปรับวีซ่าเดี๋ยวนี้ คุณเย่พวกเราจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว เฮ้ เป็นคำเตือนที่ดีนี่นะ เอานี่ตั๋วห้าสิบใบที่อยู่แถวหน้าพอดีหรือยังล่ะ ตอนนี้เรายังคงเดินหน้าขายส่วนที่เหลือต่อไปเรื่อยๆ เย้ ฉันมีความสุขมากเลย เออ เยี่ยมไปเลยนี่นะ เฮ้อ ไอตัวปัญหาเอ้ย เฮ้ย อย่าดัน อย่าดันเข้ามา คุณอย่าเดินเข้ามา ฮะ อะไรกันเนี่ย หมูงั้นเหรอ ที่เลี้ยงหมูอยู่ถนนถัดไปนะเฮ้ย ถ้าเราไปการแข่งขันร้องเพลงของพี่สาว พ่อจะตื่นงั้นเหรอ ใช่ ทุกอย่างจะเรียบร้อย ถ้าไม่ได้ฉันจะจัดงานคอนเสิร์ตระดับชาติให้พี่สาวเธอเอง เฮ้ ที่นี่มีคนมากมายเลยนี่นะ ก็อาจจะทำให้เพลงในวันพระจันทร์กระตุ้นก็ได้ ไปกันเถอะ ไปสนุกกับการประกวดดีกว่า เฮ้เพื่อน ถึงแม้ว่าคุณจะดูน่ากลัวก็ตาม แต่คุณเองก็ควรที่จะไปรอเข้าแถวด้านหน้านะ แล้วก็อย่าทำให้พวกเราลำบากใจ โอ้ย น่ากลัวหัวหน้า พวกเราไม่ใช่อันธพาลหรอก อีกอย่างลุงของฉันเองก็หลับไปแล้วนะ ดูนี่สิ นี่คือตั๋ว วี ไอ พี เราจะไปทางเดินได้หรือยังล่ะ โอ้ย ขอเชิญครับ คุณทำให้ผมกลัว เชิญทางนี้ได้เลย แกตาบอดแล้วงั้นเหรอ คิดว่าแขก วี ไอ พี ของเราเป็นอันธพาลทั่วไปงั้นเหรอ เออ ฉันได้เรียนแปดไตรแกรมมา เมื่อผมเห็นพวกเขา ผมรู้สึกกดดันได้เลย ฉันคิดว่าชายที่นั่งรถเข็นนั่นจะเป็นเจ้านาย แต่ฉันคิดผิดนะ ขึ้นลงซ้ายขวา ฮะ แล้วใครเป็นเจ้านายกันแน่ เออชายหนุ่มคนนั้นเขาดูไม่ใช่เด็กธรรมดา ผมรู้สึกลมหายใจที่พิเศษของเขาได้ เฮ้ย ไร้สาระเอานี่ไป แล้วก็กลับไปทำงานต่อเลยนะเฮ้ย เฮ้ ที่มาร์กหน้าเสร็จแล้วนะ อีกอย่างก็ไม่ได้เจอกันนานเลย โอ้โอ้ฉันเกือบลืมไปแล้วนะ โอ้ ขอโทษทีนะ เดี๋ยวฉันกลับมา นั่นคุณอยู่ที่นั่นหรือเปล่านะ เฮ้ อะไรกันเนี่ย คุณรู้หรือเปล่าล่ะว่านางฟ้าหลายคนน่ะมาอาบน้ำที่นี่ด้วยนะ เฮ้ อยากดูใช่ไหม ใช่แน่นอนครับแน่นอน นี่แน่ไอ้เหี้ย ฉันโทรมาหานายแต่นายเองก็ไม่ตอบรับเลย และตอนนี้ทันทีที่ฉันพูดถึงการอาบน้ำของนางฟ้า นายก็ดันตอบฉัน นี่มันน่าอายมากๆเลยนะ ใจเย็นๆครับ คุณผู้หญิง ผมจะติดต่อทันทีหลังจากเสร็จงานนี้ ไม่ ฉันต้องการมันเดี๋ยวนี้ ถ้านายไม่ให้ฉันตอนนี้ ฉันจะบอกทุกคนว่านายรังแกฉัน และจะไม่มีใครกล้าพูดคุยกับนายอีกต่อไป โอ้เชี่ยแล้วไงแบบนี้ลำบากแน่นอน สแตนที่ตั้งใหม่ เออ คุณลุงครับ ผมต้องการนิตยสารให้เธอ มีเออปกหนุ่มนักกล้ามที่ขึ้นอยู่หรือเปล่าล่ะครับ คุณผู้หญิงผมรู้นะว่าคุณต้องใช้เวลาในการมาร์กหน้าเป็นเวลานาน และผมก็ดันมีหนังสือพิเศษสำหรับคุณด้วย และผมจะบอกได้เลยละว่านางฟ้าจำนวนมากจะต้องจ่ายมันในราคาที่มหาศาลแน่นอน แต่ผมขอปฏิเสธไปละกัน ตอนนี้ผมจะส่งไอ้นี่เป็นคำขอโทษ เฮ้ อย่าแซงทำเป็นสิ่งลี้ลับไปเลยให้ฉันดูเดี๋ยวนี้ เอ๊ะอาหยา นี่มันหนังสือเวทมนต์ชัดๆเลย ฉันต้องใช้เวลามากขึ้นกว่านี้ ตอนนี้ฉันขอศึกษาก่อนละกัน เฮ้ๆเรียบร้อยติดกลับแล้ว เฮ้พ่อหนุ่ม นั่นโทรศัพท์รุ่นอะไรนะ ทำไมนิตยสารถึงหายไปเมื่อนายสแกนมันล่ะ โอ้ คุณลุง ผมจะโฆษณาหน่อยละกัน นี่นะมันเป็นโทรศัพท์รุ่นแปดใจเลยละ มันเจ๋งหรือเปล่าล่ะ สามารถโอนนิตยสารหายได้ด้วย โอ้โห พูดอะไรไม่รู้ เรียก เรียก เรียกพวกเรา เฮ้ ช่วยลดเสียงหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ เฮ้ เป็นอะไรมากหรือเปล่านี่ พวกเราก็จ่ายเงินนะ ทำไมพวกเราถึงจะตะโกนไม่ได้ โอ้ ฉันแค่กะจะตั้งใจฟังเพลงเล็กน้อย แต่ตอนนี้ฉันไม่ได้ยินเสียงพวกเขาร้อง เฮ้ย ความอัปยศของคุณนะอย่ามาเป็นหมาในรากหญ้านี่เลยนะ โอเคหรือเปล่าล่ะ อีกคนนึงก็ยังไม่ทำอะไร และอีกคนนึงก็ยังนอนหลับ ไม่เคารพนักร้องบนเวทีเลยนะเนี่ย คุณน่ะไม่สมควรได้รับการประกวดนี้ออกไปจากที่นี่เลยไป โอ้ว้าว ถึงคนจะเยอะ แต่แฟนคลับของเจ้าอิงก็เหนียวแน่นเช่นกันนะเฮ้ย ใช่ใช่เรายังมีคนอื่นอีกนะ เราสามารถกระทืบคุณให้ตายได้เลย เฮ้ ฉันจะไม่ห้ามพวกนายนะ ถ้าพวกนายอยากจะตายนะ เดี๋ยวก่อนเชฟ ทุกท่าน จริงๆแล้วล่ะ พวกเราก็แค่กำลังจะสนุกกับงานคอนเสิร์ตเท่านั้น สามีของฉันซึ่งนอนอยู่ในอาการโคม่าเป็นเวลานาน เขาแค่หวังว่าลูกสาวจะได้เรียนเกรดดีๆ พวกเราก็เลยพาเขามาที่นี่ เราเคารพการประกวดร้องเพลงมากเลยละ อ๋อๆแค่นั้นแหละครับ พวกเราเองก็หยาบคายเกินไป แฟนคลับของเราจะเชียร์ลูกสาวของคุณตอนขึ้นเวทีนะ หวังว่าเขาจะตื่นเร็วๆนี้ เอาล่ะทุกคนนั่งอย่ายุ่งกับการแข่งขันนี้ อ้อขอบใจมากเลยนะหนู คุณแม่คุณแม่เยี่ยมมากเลย ไม่มีวัยรุ่นคนไหนที่ไม่มีเหตุผลหรอก เออคุณนายเยี่ยมมากเลย คุณผู้หญิงเยี่ยมมากเลย ที่คุณกลับพูดออกมาได้นะครับ
うわーセックス、うわーセックス、俺はセックスをするんじゃねえ。俺が、俺自身が真のセックスになるんだ。セックス、やめろたけし、お前これ以上は体力が持たない。いや、俺はセックスになる、絶対にセックスになるんだ。セックス、セックス、やめろ、死んじまうぞたけし、おめえ命が尽きても次はセックスができねえだろうが。うるせえ、俺は死んだってセックスをするんだ。うわー、セックス。